สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จากรู้สึกแย่ สู่รู้สึกสงสาร เอิร์น กัลยกร โพสต์จากใจถึงแม่แตงโม จากรู้สึกแย่สู่ความสงสาร จากกรณีที่คุณแม่ของแตงโมพนิดา ศิรยุทธโยธินออกมาเขียนจดหมายแจ้งว่าตนนั้นได้ตั้งทนายในคดีแตงโมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือ ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย พร้อมทั้งบอกว่าขอให้ทนายตั้มอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวในคดีนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นต่างออกมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา และทางด้านเอิร์น กัลยกร นาคสมภพได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นข้างต้นว่า คุณแม่เขียนจดหมายขอไม่ให้ทนายตั้มยุ่ง และคุณแม่ไม่ยอมให้พี่ชายยุ่งกับคดีน้องของเขาเช่นกัน แถมคุณแม่ไม่ยอมให้หมอพรทิพย์หรือใครก็ตามผ่าชันสูตรแล้ว แต่คุณแม่ยังยอมให้อ้ำและพี่เอจ่ายค่าจัดงานศพให้น้อง คุณแม่บอกว่าเพราะเขารักน้องมาก ส่วนงานศพโบสถ์ประกาศแล้วว่าไม่มีนโยบายรับบริจาค ว่าหากต้องการบริจาคให้โอนตรงที่บัญชีคุณแม่ หรือนำมาให้หน้างาน คือใครที่จะช่วยงานน้อง หรือใครจะทำอะไรที่จะไปสู่ความจริง โดยไม่หยิบยื่นเงินให้ คุณแม่ไม่เอา คุณแม่ไม่ยอม แต่คนที่หยิบยื่นเงินให้ คุณแม่ยอมหมด ปรบมือ พีคสุดคือพีคคือคุณแม่ MPV ไม่มีแผ่วเลย ตอนแรกรู้สึกแย่ แสนแย่ แต่มาถึงตอนนี้ก็สงสารนะ คือใจที่โลภตลอดมันไม่มีความร่มเย็นอะ แล้วใจที่ปราศจากความร่มเย็นจะมีความสุขได้ยังไง จากใจจริงนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุข ให้จิตใจได้พ้นจากความร้อนของความอยากมีอยากได้ และได้เจอกับความสงบสุขในชีวิตในเร็ววันนะคะ อันนี้พูดโดยไม่ประชดใดๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ